ว่าเลยนะเรื่องอรหันต์โปรโมชั่นแปลงกายเป็นอรหอย ใครเป็นผู้ทำให้เกิดอรหันต์ เณรคำ ต่อไปนี้เป็นคำพูดจากปากอรหอยที่พิมพ์ลงในหนังสือเพชรน้ำหนึ่งหน้าที่ 402 ความว่า เราได้ทำให้แจ้งแล้วซึ่งความหลุดพ้น ได้ทำให้แจ้งแล้วซึ่งนิพพาน สงบจากกิเลสแล้วสงบจากวิบากกรรมอันนี้แล้วพรหมจรรย์เราอยู่จบแล้วชาติภูมิการเวียนว่ายตายเกิดของเราไม่มีอีกต่อไป ชาติปัจจุบันนี้เป็นชาติสุดท้าย พอเพียงต่อการเวียนว่ายตายเกิดภพชาติการเกิดจึงยุติแต่เพียงเท่านี้ อีกข้อความหนึ่งที่จริงเขามีเกือบทุกหน้าแต่คัดเอามาพอขำๆประมาณ2ข้อความ และจากการปฏิบัติกรรมฐาน ปรารถนาความเพียรอย่างหนักหน่วงตลอด7วัน7คืนนับจากวันที่25ธันวาคมจนถึงวันสุดท้ายเสียดายว่าตรงนี้มันไม่ได้บอกพ.ศ. ต้องไปค้นหา จนถึงวันสุดท้ายได้เกิดดวงตาเห็นธรรมอันพ้นโลกตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันที่31ธันวาเวลาตี 2เป็นคืนที่มหัศจรรย์ยิ่งนักที่ผลแห่งการสั่งสมบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติมาในครั้งนี้การทำความเพียรเกิดภาวะที่ได้ทำให้แจ้งแล้วซึ่งนิพพาน สงบจากกิเลสแล้วสงบจากวิบากกรรมอันนี้แล้วพรหมจรรย์ของเราอยู่จบแล้วชาติภูมิการเวียนว่ายตายเกิดของเราไม่มีอีกต่อไป ชาติปัจจุบันนี้เป็นชาติสุดท้ายพอเพียงต่อการเวียนว่ายตายเกิดภพชาติเกิดจึงยุติแต่เพียงนี้ค่ำคืนนั้นเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงยิ่งแห่งพระบรมศาสดา พร้อมเราอรหันตสาวกจำนวนมากมายได้เสด็จมาทางอากาศ ในนิมิตที่สามเณรตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ในนิมิตที่เป็นที่สามเณรวีรพลได้เห็นภาพท่านได้เสด็จมาบิณฑบาตเป็นทิวแถวยาวพระพุทธองค์เสด็จนำหน้าพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตรพร้อมทั้งเหล่าอรหันต์มากมายตลอดจนคณะ ธรรมสายหลวงปู่มั่นภูมิทัตโตที่ดับขันเข้าปรินิพพานไปแล้ว ต่างได้มาปรากฏเดินมาในขบวน สามเณรวีรพลจึงยกมือไหว้ สามเณรวีรพลที่นี้ในที่นี้คือใคร พระพุทธองค์ท่านมีเมตตาแย้มโอษฐ์ที่มุมปากเล็กน้อยแล้วทรงตรัสว่านี่เธอขึ้นมาสะพายบาตรของเธอสิ จงมาเดินเข้าแถวต่อท้ายเราแล้วไปบิณฑบาตด้วยกัน ถอดมาจากหนังสือเพชรน้ำหนึ่งหน้าที่103และ104บรรยายโดยอรหอย วงเล็บ หำวรนุช เมื่อหลุดพ้นวิเศษอันนี้เป็นคำพูดหลวงปู่ เมื่อหลุดพ้นวิเศษเห็นปานนี้ขนาดอ้างว่าพระพุทธเจ้ามาชวนเดินบิณฑบาตร่วม แถวด้วยแล้วยังมีคำสำราญอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนออกมาลดหูชาวบ้านในที่ต่างๆเป็นระยะเวลายาวนานเป็น10 ปี จนเป็นเหตุให้ชาวบ้านหลงเชื่ออย่างงมงายจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น แล้วทำไมจึงได้กระทำตนต่ำทรามตรงกันข้ามกับที่พูดอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังตีน อย่างที่พฤติกรรมปรากฏออกมามากมายและยังมีที่ไม่ปรากฏอีกเช่นขี่สกูตเตอร์ ดำน้ำงมหอย เป็นต้นจนทำให้บังเกิดความเสียหายต่อสาธารณะ ต่อสถานะของพระอรหันต์ซึ่งเป็นฐานะที่สูงสุดของพระพุทธศาสนา และพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาจนเป็นที่คลางแคลงสงสัยเสื่อมศรัทธาของผู้ใหม่ผู้มีปัญญาอ่อนด้อยและผู้ไม่มีประสบการณ์ทางวิญญาณในการเข้าถึงพุทธธรรมอีกทั้งยังจะเป็นผู้ดูถูกอีกทั้งยังจะเป็นที่ดูถูกเหยียดหยามของคนนอกศาสนา ตัวอย่างเช่นการ์ตูนล้อเลียนพระสงฆ์ไทยที่ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกหลังจากมีกรณีพฤติกรรมอื้อฉาวของอรหอยปรากฏในโลกออนไลน์อย่างเสียหายหายไม่ทราบว่าผู้เจ้าคณะปกครองและมหาเถร ได้มีความรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าหรือพวกท่านบรรลุกันหมดแล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากไม่มีขบวนการปั่นอรหันต์ที่กระทำโดยดร.สนองวรรณอุไรพร้อมพวก ซึ่งพวกเขามีจุดเริ่มต้นจากการแทรกเข้ามาพยายามช่วยเหลือกิจกรรมพระศาสนา ด้วยการเผยแพร่บรรยายธรรมแก่บุคคลทั่วไปในสถานที่ต่างๆเริ่มจากเข้าไปตีสนิทกับพระดังๆผู้มีชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักคุ้นเคยของศิษยานุศิษย์ของพระดังๆเหล่านั้น แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้รู้ธรรมจนเป็นที่ยอมรับของบุคคลรอบข้างพระดังองค์นั้นๆแม้แต่ฉันเองเขาก็เคยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายครั้ง หมายถึงตัวหลวงปู่ กูก็พลอยกับเขาไปด้วย ไม่ตอนนั้นไม่ได้พลอยมันมาเองไม่ได้เรียกเมื่อสร้างความคุ้นเคยจนเชื่อมั่นได้ที่แล้วก็พยายามพูดอวดตนว่าเป็นพระอริยเจ้ายกตัวเองว่าเป็นพระอริยเจ้าระดับโสดาบัน คนผู้นี้ไม่ว่าจะไปพูดที่ไหนไหนก็จะพยายาม present พูดกรอกหูผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา present ตัวเองและพูดกรอกหูผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาว่าตนเป็นผู้บรรลุพระโสดาบัน เป็นผู้มีญาณทัศนวิสุทธิ เมื่อเห็นว่ามีศรัทธาได้ที่มีผู้ร่วมศรัทธาได้ที่ ก็พยายามยกบุคคลผู้หนึ่งขึ้นมาเป็นผู้วิเศษหมดกิเลสเป็นอรหันต์และไอ้คนคนนั้นก็คือ เรียกกันทั่วไปว่าหลวงปู่เณรคำ พูดบ่อยๆจนผู้คนกระสันอยากจะพบอรหันต์ผู้วิเศษดังคำโปรโมทของพระโสดาบันสนอง และแล้วก็ถึงเวลานำตัวละครสำคัญไหมยังกับเขียนบทละครเลยนะ และแล้วก็ถึงเวลานำตัวละครสำคัญออกมาเปิดตัว พร้อมกับเป็นโต้โผใหญ่นำเอาอรหอยไปโปรโมทออกเดินสายสร้างความหลงเชื่อในจังหวัดต่างๆแล้วด็อกเตอร์สนองกับพวกจะได้อะไร ช่วงนั้นช่วงนี้ไม่อาจจะคาดเดาได้ แต่ที่แน่ๆรู้ว่าตอนจบจะได้มีโอกาสขึ้นศาล เมื่อวานนี้จ่ายค่าทนายไป 30,000 เมื่อเช้าเก็บพริกมาวางหาเงินค่าทนาย ขายพริกเอาตังไปจ้างทนาย หลวงปู่เณรคำต้องอาบัติอะไร หลวงปู่เณรคำมีความผิดอะไร ตอบได้เลยว่า เริ่มต้นปราชิกเพราะอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน อยู่ในปราชิกกันที่สี่ ปาจิตตีเพราะโกหกเรียกอยู่ในมุสาวะวาทวะวรรคที่หนึ่ง ปาติเทสนิยะเพราะรับและยินดีในเงินและทองอยู่ในปาติเทสนิยะสิกขาบทที่หนึ่งทุกกฎเพราะไม่มีสมณะสารูปและเป็นโลกวัชชะทำให้ชาวโลกติเตียนอยู่ในเสขยวัตรว่าโดยหมวดสารรูป ส่วนปราชิกข้อที่เสพเมถุนแม้จะมีรูปนอนอยู่กับผู้หญิงก็ยังต้องรอพิสูจน์แต่หากมีบุคคลควรเชื่อมากล่าวโจทย์ด้วยอาบัติอะไร เช่นปราชิกสังฆาทิเศษหรือถุลใจก็ให้ปรับเขาด้วยอาบัตินั้นข้อนี้อยู่ในสิกขาบทที่ว่าด้วยอนิยต สิกขาบทที่หนึ่งอีกทั้งยังผิดจรรยาบรรณ เพราะบวชชาวบ้านโดยมิได้เป็นอุปัชฌาย์ ที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเป็นปาราชิกเนี่ยอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ก็ถือว่ายกไปเพราะมันขาดจากความเป็นพระไปนานแล้ว อีกทั้งยังผิดจรรยาเพราะบวชชาวบ้านโดยไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดผิดพรบคณะสงฆ์มาตรา 42 ความว่าผู้ใดไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์หรือถูกถอดถอนออกจากความเป็นพระอุปัชฌาย์ตามมาตราที่ 23 แล้วกระทำการบรรพชาอุปสมบทแก่ผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีวงเล็บปิด หลวงพ่อควายขาว วงเล็บเขาเรียกกันทั่วไปว่าปานขาว ซึ่งมีฐานะเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดไทยในฝรั่งเศส เป็นถึงพระครูฝ่ายวิปัสสนาเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ท่านไม่รู้หรือไงว่า ผู้ใดควรจะบวชพระได้และบวชไม่ได้ถึงได้อนุญาตให้ไอ้อรหอยนั้นมันนั่งอุปัชฌาย์ได้ ท่านเป็นเจ้าพนักงานแต่ปล่อยให้อรหอยมันสวมขาวให้น่าอายนัก เช่นนี้แล้วเจ้าคณะปกครองยังต้องรออรหอยกลับมาอีกทำไมเพราะหลักฐานมันชัดขนาดนี้ หรือว่ารอมันกลับมาจ่ายเงินงวดสุดท้ายและรถอีกสักคันหนึ่ง เรียนท่านพระสังฆาธิการผู้ดำรงหน้าที่ดูแลคณะสงฆ์ในจังหวัดศรีสะเกษทราบเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบล พวกท่านเป็นเจ้าคณะปกครองออกมาให้สัมภาษณ์กล่าวอ้างว่าเข้าไปในสำนักนี้บ่อยๆท่านไม่รู้หรือว่าสำนักนี้มันเถื่อน แถมยังทำผิดเห็นเห็น โดยขึ้นป้ายหน้าสำนักว่าวัดป่าขันติธรรมเพื่อหลอกลวงชาวบ้านให้หลงเชื่อ เรื่องนี้มีเกร็ดเล่าเล็กน้อยสมัยหลวงปู่สร้างวัดนี้ใหม่ๆมาขึ้นป้ายหน้าวัดหน้าที่พักว่าเขียนว่าสำนักสงฆ์ ติดไว้แค่2 อาทิตย์ในอำเภอกับศึกษาธิการอำเภอรวมทั้งเจ้าคณะตำบลมาสั่งให้ปลด ถามว่าเพราะอะไรผิดกฎหมายเพราะยังไม่ได้ขออนุญาตใช้ได้เพียงแค่คำว่าที่พักสงฆ์ ไม่ใช่สำนักสงฆ์ด้วยซ้ำนี่มันตั้งคือเขียนหน้าวัดและสำนักสาขาว่าวัดป่า เพื่อวัดป่าขันติธรรมเพื่อหลอกลวงชาวบ้านให้หลงเชื่อว่าเป็นวัดหรือพวกท่านรู้เห็นเป็นใจด้วยต่อการแสดงทั้งที่เถื่อนแต่แซงทำถูกนี่เป็นความบกพร่องข้อที่หนึ่งของท่าน พวกท่านเข้าเข้าออกออกในสำนักเถื่อนนี้เป็นประจำพวกท่านไม่รู้หรือไงว่าเจ้าสำนักมันมีประวัติเป็นมาเป็นไปอย่างไร เวลานี้มีผู้ถามท่านท่านก็โยนกันไปมาแม้ขณะนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าอรหอยมันมีกี่พรรษาจบนักธรรมชั้นไหน สังกัดวัดไหนใครเป็นอุปัชฌาย์ทั้งที่มันเป็นความรับผิดชอบของพวกท่าน เมื่อเช้าก็ยังมีข้อสงสัยของสำนักพุทธ และพระเถระบางรูปในจังหวัดออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนใบสุทธิปลอมหรือเปล่า พวกท่านเป็นเจ้าคณะปกครองตามระเบียบคณะสงฆ์วัดต่างๆในปกครองจะต้องทำบัญชีแจ้งยอดรายรับรายจ่ายประจำปีให้แก่เจ้าคณะปกครองพวกท่านเข้าเข้าออกออกสำนักนี้มาเป็น10 ปี ทำไมไม่ทวงถามถึงบัญชีรายรับรายจ่ายที่ต้องส่งตามระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ นี่ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องข้อที่สอง พวกท่านไม่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินต่อพฤติกรรมที่ละเมิดพระธรรมวินัยเป็นอาจินหรืออย่างไร ตั้งแต่อาบัติอย่างหนักอย่างกลางและอย่างเบาของเจ้าสำนักเถื่อนนี้ หรือว่าลาภสักการะมันปิดตาบังใจพวกท่านจนทำให้พวกท่านหลงลืมคำสอนของพระบรมศาสดา ว่าภิกษุเมื่อรู้เห็นเพื่อนภิกษุด้วยกันละเมิดวินัยจะด้วยเจตนาหรือไม่ ต้องว่ากล่าวตักเตือนด้วยจิตที่หวังดีและเอ็นดู นี่เป็นข้อบกพร่องที่สามวงเล็บ หากไม่ว่ากล่าวตักเตือนจะต้องอาบัติปาจิตตีอยู่ในสัปปาละวะสิกขาบทที่สี่วงเล็บปิด พวกท่านไม่รู้หรือไงว่าภิกษุรับเงินรับทองด้วยความยินดี ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตีต้องสละของนั้นจึงจะปรงอาบัติ แล้วยังมีหน้าออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารถที่อรหอยมันถวายเป็นชื่อของอาตมาเองทั้งที่ตนเป็นเจ้าคณะภาค ทั้งที่ตนมีสถานะเป็นถึงเจ้าคณะภาคแล้วอย่างนี้จะไปปกครองผู้อื่นได้หรือหากผู้ปกครองไม่รู้จักความละอาย เมื่อมีเรื่องฉาวโฉเสียหายต่อพระพุทธศาสนาและกระทบกระเทือนต่อศรัทธาของพุทธบริษัท แทนที่พวกท่านจะออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาพระธรรมวินัย พวกท่านกลับออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องไอ้มารศาสนาเอาอย่างเอาสีข้างเข้าถู ยกย่องลาภสักการะมากกว่าพระธรรมวินัยเงินและรถมันคงบังหูบังตาพวกท่านอยู่ ท่านจึงได้พยายามปกป้องทั้งที่ความผิดมันชัดเจนแทนที่พวกท่านจะดำเนินตามวิถีทางการระงับอธิกรณ์ ขออภัย โปรดติดตามตอนต่อไป หายใจบ้างสิ นั่งลุ้นอะไรขนาดนี้ ท่านจะต้องท่านจะดำเนินแทนที่ท่านจะดำเนินตามวิถีทางการระงับอธิกรณ์เพราะเรื่องทั้งหมดนี่ มันจัดเข้าอนุวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องของศีลวิบัติ อาจารวิบัติทิฏฐิวิบัติและอาชีววิบัติ เมื่อจำเลยไม่อยู่หรือไม่ยินยอมมาให้พิจารณาคดีพระบรมศาสดาก็ทรงให้ใช้ตัสสะปาปิยสิกาคือการลงโทษแก่ผู้กระทำผิดมีองค์ห้า คือเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้ไม่ละอายเป็นผู้มีโจทก์ฟ้องให้สงฆ์ลงมติลงโทษและลงโทษโดยหลักธรรมวินัย แล้วยังมีการแล้วมีการประกาศแถลงการคณะสงฆ์แล้วยังมีประกาศแถลงการคณะสงฆ์อีกเล่มที่3ตอนพิเศษมาตรา15ตรีมาตรา27แห่งพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 ข้อ3ความว่า วงเล็บ ข้อที่1ในวงเล็บในกรณีพระภิกษุรูปใด ประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเรื่องเดียวกันหรือหลายเรื่องเป็นอาจิน ให้เจ้าอาวาสซึ่งภิกษุนั้นสังกัดอยู่พำนักอาศัยอยู่มีอำนาจ หน้าที่แนะนำชี้แจงตักเตือนให้พระภิกษุรูปนั้นประพฤติตามพระวินัยเป็นลายลักษณ์อักษรโดยกำหนดเวลาให้ปฏิบัติหากพระภิกษุรูปนั้นไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำชี้แจงตักเตือน ภายในเวลาที่กำหนด ให้เจ้าอาวาสซึ่งพระภิกษุรูปนั้นสังกัดอยู่รายงานโดยลำดับจนถึงเจ้าคณะอำเภอเจ้าสังกัดเพื่อวินิจฉัยให้สละสมณเพศต่อไป กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยพวกท่านเป็นเจ้าคณะปกครองได้กระทำแล้วหรือยัง หากยังถือว่าพวกท่านละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมันจะเข้าข่ายผู้บังคับบัญชารูปใด มีอยู่ในวงเล็บพรบคณะสงฆ์ ผู้บังคับบัญชารูปใดไม่จัดการลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาที่ละเมิดจริยา หรือจัดการลงโทษโดยไม่สุจริตให้ถือว่าผู้บังคับบัญชารูปนั้นละเมิดจริยา และโทษฐานการละเมิดจริยามีโทษอย่างไรบ้าง 1. ถอดถอนออกจากหน้าที่ 2. ปลดจากตำแหน่งหน้าที่ 3. ตำหนิและ 4. ภาคทัณฑ์ ที่เขียนมาทั้งหมดนี้ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะทำร้ายใคร แต่ต้องการคงรักษาไว้ซึ่งพระสัจธรรมอันบริสุทธิ์บริบูรณ์มีประโยชน์เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด หากกระผมไม่กระทำก็อาจจะเข้าข่ายได้ชื่อว่าเป็นผู้มีเจตนา ไม่มีจิตเมตตาหวังดีเอ็นดูก็ถือว่าผิดพระวินัยต้องอาบัติเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะผมต้องการรักษาตัวเอง แต่สิ่งที่ผมรักและต้องการรักษาด้วยชีวิตคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าไออีและมันผู้ใด บังอาจมาทำให้พระธรรมวินัยมีมลทินเป็นข้อกังขาต่อมหาชน ผมจะสู้กับมันแม้สิ้นชีวิตจะหาไม่ก็ตามที พุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ 29 มิย 2556 อาตมามิใช่เจ้าอาวาสนะจ๊ะ จบเอาแจกสื่อมวลชนทุกฉบับทุกภาคส่วน